โอเคครับ ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คุณกำลังชมรายการ HogThe Studio The Ultimate Mighty Game Caster กันเองนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม The Crooked Man กันใน part ที่ 17 กันนะฮะ น่าจะเป็น part ที่ 17 นะฮะ ย้ำนะว่าน่าจะเป็น part ที่ 17 ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้จำ part นะฮะ โอเค เรามาสาธยายต่อกันใน part ที่ 16 กันเลยนะฮะ ก็ผมคิดว่า part นี้น่าจะเป็น part สุดท้าย คิดว่านะ <laughs> น่าจะเป็น part สุดท้ายมั้งซิสซี่ดีแล้วก็ฟุฟฟี่ แล้วก็เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น ไม่อยากจะเชื่อเลยให้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นนะมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆนะ ฉันอยากจะเห็นมันจังเลย มาริออนก็ไม่เคยเชื่อฉันเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างนั้นก็ตามเรื่องซิสซี่ดีแล้วก็เด็กนั่นนะ ฉันคิดว่าฉันเจอพวกเขานะ ฮะล้อเล่นมาเนี่ย ฟุฟฟี่อาจจะนะแต่ซิสซี่กับดีนี้ไม่น่าจะอยู่ที่นี่นะ ฟังนะ David บางคนตัวคนจะไปว่าอะไรวะ บางคนก็ติดอยู่ในสถานที่แบบนี้ มันติดอยู่ในภวังค์นะฮะ นายซีเรียสกับเรื่องที่มันทำให้นายรู้สึกสนุก หลังจากนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องตลก แปลมั่วเอา <laughs> ใช้เวลานั่งอ่านตั้งนาน So you have a pretty similar the guys who use แล้วนายคิดว่าใครกันล่ะที่อยู่อาศัยในห้องนั้นก่อนหน้านายอ่ะ เป็นความฝันเหรอ หรือเป็นเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับครอบครัวของนาย ฉันก็มองหาสถานที่ที่มันน่าจะดี แต่เมื่อนายย้ายเข้าไป นายก็เจอแต่เรื่องแย่ๆแบบนี้ มาจากนาย แล้วก็มาจากห้องนั้นด้วย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายคนนั้น perfect match อะไรวะ นายเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์นะ เกี่ยวเคี้ยอะไรวะ <laughs> Gonna I wanted to meet me get นายจะไปเจอผู้ชายคนนั้นไหม So แล้วนายกำลังพูดเรื่องที่คุยที่โทรหาฉันเหรอ ใช่ แล้วนายก็ไม่ได้ตอบกลับมาเลย บางคน <laughs> อะไรวะ ผมแปลไม่ออกขอโทษด้วยนะฮะ Taken look on it <laughs> นายรู้ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆจากของstuff he left จากเรื่องที่เขาออกไป โอ้ยไม่แปลแม่งละ ขอโทษจริงๆนะ ขอโทษเป็นอย่างสูงมากเลยนะฮะ ไว้เกมหน้าผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะฮะ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ไม่ชี้อะไร ลองคิดกลับดูนะ ถ้า Crooked Man คนนั้นพยายามจะฆ่านายแล้วก็กำลังจะพยายามจะพานายไปด้วย แต่ บนมือของนายและคนอื่นๆกำลังช่วยนายอยู่ใครกำลังที่ต้องการจะช่วยนายฮะ ผมเริ่มเข้าใจเนื้อเรื่องแล้วซิซี่ ดี ฟุฟฟี่ด้วย ชัดเจนเลยฮะตัวละครทั้ง3ตัวที่เราเจอในเกมนี้กำลังจะสะท้อนถึง ชีวิตของ David ทั้ง3เอกลักษณ์นะฮะทั้งแฟนไม่รัก เรียนไม่ดีแล้วก็แม่ไม่รักนะฮะ เขาเกลียดนายแต่นายชอบพวกเขาAnd that why you meet those people. <laughs> นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันคิด แต่ฉันก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันถูกหรือเปล่า มันไม่เงียบเลยว่างไหม เขาต้องการที่จะช่วยฉันนี่เหรอ เอ้ยเขากำลังไม่ได้มองหา เอ้ย ยังไงวะ He wasn't seeking my help เขาไม่ได้มองความเห็นของฉัน เขาไม่ได้มองอะไรวะ ความช่วยของฉัน แต่เขากำลังช่วยฉัน กับฉันไปยังจุดเริ่มต้น อีกครั้งหนึ่งนะ ซิมิล่าไปว่าอะไรวะ คืออยากไปเปิด Google อ่านมากเลย อะไรเหรอ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าของฉันด้วยแฮะ อะไรเนี่ย ที่อยู่ โอ้ ก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่แฮะ ฉันจะไปที่นั่น ฉันจะไปพบเขา น่าจะเป็นตอนที่คุกเกอร์แมนกอด David แล้วก็น่าจะเอาไปใส่ตอนนั้นนะฮะ หากนายไม่กลับมาแล้วก็หรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันไม่ไปแล้วก็คุกเกอร์แมนนั้นจะตามฉันตลอดไป ดังนั้นฉันต้องไป David นายจะกลับมาหาพวกเราอย่างปลอดภัยใช่ไหม ฉันไม่อยากจะเสียเพื่อนไปฉันยังไม่อยากจะไปงานศพของเพื่อน ใช่ ฉันรู้ ขอบคุณ พูดง่ายๆก็คือ be careful นั่นเองนะฮะ ซีน 4 Century Hospital Paul End จบแล้วนะกับในซีน 4 ของโรงพยาบาล อ่ะ เซฟ น่าจะใกล้จบแล้วนะ ผมคิดว่า สถานที่ <laughs> นี่สินะ น่าจะใช่ เป็นบ้านงั้นเหรอ เป็นบ้านของเขางั้นเหรอ Hi is lock อ้าว ล็อก ถ้ามันล็อกแล้วก็ต้องเข้าจากทางอื่นสินะ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่รู้ว่าจะเข้าจากทางไหนดีนะครับ เอาติดหินอีกโอ้ ชีวิตมันบัดซบจริงๆ save ก่อนนะฮะ <coughs> ถังขยะอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ เป็นถังขยะสีน้ำเงินนะฮะ บอกกูทำไมวะ เป็น mailbox ไม่มีอะไรแล้วฮะ มันล็อกอะไปรอบๆได้ปะ ไปรอบๆไม่ได้อะ แย่จัง ตรงนี้ล่ะ ก็ไปไม่ได้เช่นกันนะฮะ อ้าวแล้วผมจะไปยังไงต่อล่ะครับ ในเมื่อตรงนี้มันล็อก is lock หรือว่า item revolver ก็บัตรคีย์เหรอ ฮะ บัตรคีย์เปิดประตูนี้ได้ เล่นนะผมนี่อึ้งไปเลย เป็นบ้านไม้นะฮะ อุ้ย จานแตกเตือนไม่ได้ เป็นประตูแบบบานเลื่อนนะฮะ ฟังจากการเปิดก็รู้นะฮะ Hello มีใครอยู่ไหมเอ่ย อ้าว ทางนี้มันหวานกันนี่นะ ทางเชื่อมนะฮะ กระดาษอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเพลงนี่นะ He was a crooked man He was crooked man อะไร ฉันน่าจะมีทางสักทางหนึ่งที่น่าจะเป็นตอนจบของ Crooked Man นี้ ความฝันของฉัน ความรักของฉัน และครอบครัวของฉัน Crooked Man จะอาศัยอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน หากที่นี่มันทั้งอะไรดี ชีวิตมันไม่ได้เหมือน ไม่ได้มีความหมายแบบนั้นหรอกนะ นั่นแหละ เซฟก่อนนะฮะ คงไม่ได้เจออะไรแล้วมั้ง ก็เราน่าจะมาเก็บกระดาษแค่นั้นนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนกัน โอ้โห กระดาษอีกแล้วมันช่างเยอะซะเหลือเกิน แล้วเราก็ยิ่งไปไม่เก่งอีกด้วย วาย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 ไม่ ทำไม ทำไม เฮ้ย มาทำไม ทำไมแล้วก็ไม่นะฮะ เป็นห้องกว้างมาก กลับดีกว่า แล้วก็กระดาษ บุหรี่หมดแล้วฮะ ฉันอยากจะสูบอีก เป็นหนังสือโน้ตบุ๊กสีดำ ฮะ หนังสือนี้มันเขียนกฎไว้นั้นเหรอ กฎมันที่ฉันมีอะไรวะ Combine all the scrap อ๋อ เข้าใจแล้วครับกระดาษนี้มันมีชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะ เนม ชื่อของหนังสือนี้ ข้างหลังของมันเขียนว่าอะไร ดุก ชื่อ อ๋อ ชื่อของเจ้าของ ชื่อดุก ดุกดุย ดุก แม็ก แม็กกะแฮน อ่านถูกปะวะ ไอ้นี้ล่ะ ไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะ นี่ก็เป็นรูปภาพเหรอฮะ เป็นรูปภาพที่หล่นมาจาก ผนังนะฮะ มาดูไม่ได้นั่นเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นรอยใหญ่ๆ เอ้า เอ๊ะ มีกระดาษด้วยเหรอ กำไม่เห็น โรงแรม โรงเรียน โรงพยาบาล ที่ทั้งหมดนี้เป็นความทรงจำของฉัน ไปซะ เขียนอะไร เขียน ใครร้องไห้อะไรวะ เฮ้ย อย่าดิ ผมขนลุกนะ อย่ามีอะไรมาวากอัดหน้าแล้วกัน ขอแค่นั้นพอ นะฮะ เปิดไม่ได้ อ้าว กำ เปิดไม่ได้เฉย ทีนี้ก็เหลือแต่ชั้นบนแล้วนะฮะ ประตูห้องนี้เหรอ Crooked Man สวัสดีจ้า เขากำลังร้องไห้งั้นเหรอ ยังไงก็ได้นะ ผมไม่อยากสู้กับเขาแล้ว ว้าวากอัดหน้าเฉยเลย Crooked Man ฉันรู้ว่าจะทำให้นายจบยังไงดีนะ ถ้ามันเริ่มขึ้นที่นี่ มันก็ต้องจบลงที่นี่ สู้กันเหรอ ไอ้บ้า เคยถามความคิดเห็นกูอย่างนี้ ไอ้บ้าเอ้ย อย่าวิ่งมาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์เอายิงโดนด้วยเว้ย ไม่น่าดื่ม Energy Drink เลยตู Hey, say hi. Oh, fuck. Oh, no. Please, Crooked Man, come down. อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่งไง บอกอยู่ว่า เอ้ย อย่า ไม่ได้นะฮะ เราไม่สามารถอยู่ในระดับเดียวกับมันได้นะ โอ้ เลือดก็เชี่ยยิงผิดทางแล้ว ไม่ชอบเลยแบบนี้ อย่าวากอีก ปืนกูมีกี่นัดเนี่ย ติดอีกแล้ว นี่ เฮ้ย อย่า มันใกล้เกินไป ใกล้เกินไป มีเลือดกี่นัดวะ เอ้ย มีเลือดเท่าไหร่เนี่ย Crooked Man เอาวะ เสี่ยงกับเลือดของเรา แล้วก็ตายนะฮะ เหนื่อยจัง กูนี่เหนื่อยแทนเลย เก็บปืนเลย David Crooked Man ฉันจะไม่มีวันเหมือนนายเด็ดขาด ฉันเคยพลาดมา แล้วก็มีคนมาช่วยดึงฉันเอาไว้ ฉันจะไม่มีทางตายเด็ดขาด ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ดังนั้น ไปซะ เหมือน Crooked Man พยายามจะเตือนสติเรานะฮะ เพราะว่าชีวิตของ Crooked Man นี้ Crooked Man ก็น่าจะเป็นดุ๊กนะฮะ เพราะว่าชีวิตของเขาก็เหมือนกับของเรานะฮะ คือยังไงชีวิตเหมือนกันเลยนั่นแหละ ทำไมอะ มีประตูอยู่ตรงนี้แฮะ ประตูแห่งการขอพร เปิดแล้วกัน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะฮะ ดุ๊ก ชื่อแปลกดีนะ แขวนคอตายแล้วเหรอ แขวนคอตายนานเลยด้วยนะ แปลไม่ออกเลยทีเดียว นายพยายามจะดึงฉันลงไปใช่ไหม นายพยายามจะดึงฉันไปกับนาย เหมือนต้องการให้ David ตายตามหรือเปล่าวะ แต่นายไม่ได้ทำแบบนั้นนี่ นายต้องการที่จะให้ฉัน เดี๋ยวนะ แต่มันนายไม่ได้ช่วยฉัน นายพยายามจะทำให้ฉัน ดิ่งลงไปในดิ่งลงลึกลงไป ดังนั้นนายจึงเรียกฉันมาใช่ไหม มันไม่ถูกต้องหรอกนะ นายพยายามจะช่วยฉัน บอกฉันว่าฉันมาผิดทาง แล้วก็ให้ฉันเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณนะ ไม่มีอะไรที่จะขอบคุณไปมากกว่านี้แล้ว ถ้านายจะไปที่ไหนแล้วก็ขอให้ไปที่ที่สบายนะ ดังนั้น ตอนนี้ ไปสู่สุคตินะ เป็นไงบ้าง David หาเจอไหม แล้วได้ยินว่ารู้สึกว่านายจบเรื่องนี้แล้วใช่ปะ เดี๋ยวฉันจะไปทำชามาให้นะ เขาเป็น Crooked Man งั้นเหรอ แล้วเขาพยายามจะพานายไปอีกด้านหนึ่ง Crooked Man คนนั้น ก็ดูCrooked Man คนนั้นก็ดูเหมือนจะอยู่ข้างหลังฉันตลอด ทุกๆครั้งที่ฉันเศร้า เขาก็จะปรากฏตัวมา ฉันรู้ว่ามันงี่เง่า แต่ฉันอยากจะจบเรื่องนี้เพื่อ ฉันเหนื่อย ไม่อยากจะคิดถึงมันอีกละ ทุกอย่างนี้มันจบลงแล้ว ฉันคิดว่าฉันน่าจะดีขึ้น เร็วๆนี้ ไม่ก็หลังจากนี้ หาทางดีๆ เขาพยายามจะช่วยฉัน บางทีมันก็ง่ายกับแก่เป้าหมายนะ ว่าไหม ง่ายต่อการแบบอะไรวะ ง่ายต่อการเป้าหมาย คือเหมือนกับไอ้หนูอะเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปสรรคอะ นั่นแหละ แต่ง่ายต่อการฟันฝ่าอุปสรรคนะฮะ ว่าไหม นั่นจะเป็นสาเหตุสินะว่าทำไมนายถึงไม่อยากให้ฉันเข้าไป ตกลงไปในนั้น ฉันสบายดี Crooked Man ก็ไปแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ ใครครับ ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปครับ เกิดอะไรขึ้นอะ David มีอะไรเหรอ ใครอะ ใครกันอะ โรงพยาบาลน่ะ บอกว่าแม่ของฉัน กำลังจะดีขึ้น ถ้าได้รับการผ่าตัด เอามอเตอร์ไซค์ของฉันไปเลย มันเร็วดี นั่นต้องรีบไปนะ จะนั่งรอพ่อตัดริบบิ้นเลยไง หมอ หมอครับ แม่ของผมล่ะ แม่ของคุณเหรอ Removing term รู้สึกว่าการผ่าตัดในครั้งนี้จะใช้ความเสี่ยงมากนะฮะ 50-50 หมอได้โปรดเถอะช่วยแม่ของผม เธอเป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ ขอร้อง เอาฮะ เราต้องมาเสี่ยงลุ้นกันนะฮะว่า <sighs> พวกเราพร้อมแล้วตอนนี้ พวกเราจะทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ ตอนนี้อาการของแม่ David อยู่ในขั้น 50-50 นะฮะ มีโอกาสที่จะรอด 50 และเสียชีวิต 50 หรือไม่ก็ ไม่มีโอกาสที่จะรอดเลย มาลุ้นกันดีกว่านะฮะ อ่ะหมอมาแล้วฮะ หมอแม่ของผมล่ะ ตอนนี้แม่ของคุณนั้นได้ทำการถอดอะไรวะออกเรียบร้อยแล้ว ถอดออกเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับสมองก็คงจะเป็นไม่รู้ดิตอนนี้เธอหลับอยู่ เดี๋ยวพวกเราจะทำอะไรนะวีไหมพวกเราคิดว่าเธอน่าจะตื่นขึ้นเร็วๆนี้ เยสรอดเหรอวะ คืนนี้ คงเป็นคืนที่แสนจะใหญ่ ยิ่ง ไปดูแลเธอซะไปเมื่อเอานะฮะ <laughs> นี่ยังมีเสียงตึ๊ดๆอยู่นะแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ นี่ลืมตาแล้ว รอดครับ David แม่ แม่ครับขอบคุณพระเจ้าคุณตื่นขึ้นแล้วจริงเลยเนี่ย รู้สึกเหมือนตกอยู่ในอำนาจของความมืดฉันกลัวเหลือเกิน แต่ฉันยังมีเรื่องที่กังวลเกี่ยวกับลูกนะ และนี่คือสิ่งที่ฉันทำได้เพื่อเธอ ฉันขอโทษนะมันยากเกินไปใช่ไหม โอเคแม่ โอเคมันดีขึ้นโอเคมันโอเคนะแม่เดี๋ยวผมจะช่วยให้แม่เปิดตาสู่โลกกว้างเองนะแม่ เข่าทรุดเลยฮะแม่ ผมไม่มีความสุขเลย ผม stucking ไปว่าอะไรวะแต่ ยังไงผมก็ยังไม่ได้เสียแม่ไป แปลมั่วอีกแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แม่ผมเกลียดเรื่องมันเหรอ ฮะ อย่ากังวลไปเลย David นายลูกแล้วก็แม่ทุกคนก็ผ่าน ทุกคนก็เคยพูดว่าพวกเราอยู่ พวกเราอยู่อย่างกันมีความสุขได้ยาก แต่ยังไงซะเวลาเศร้าๆแบบนี้ก็ต้องมีช่วงที่ดีขึ้น ดังนั้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ฉันจะภาวนาให้เธอนะ ขอให้ลูกชายของฉันมีความสุขตลอดไป เฮ้ยทำไมภาวนาแบบนี้วะแม่ อย่ากังวลในเรื่องที่เศร้าเลย ฉันเชื่อว่าเธอน่าจะดีขึ้น และเหตุการณ์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ในรอบๆตัวเธอ เดวี่ฉันหิวน้ำเอาน้ำให้ได้ไหม ได้เลยแม่รอแป๊บหนึ่งนะ ทำไมถึงโฟกัสมาที่เนี่ย เฮ้ย คงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะ แม่ มาแล้วแม่ แม่ แม่ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะ ดังนั้นก็ใครที่เกลียดแม่นะ อย่าเกลียดเขาเลยนะฮะ รักแม่มากๆนะฮะ เพราะเราไม่รู้ว่าแม่ของเรานั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะ เธอไปสบายแล้วเดวิด ฉันมั่นใจว่าแม่ของนายต้องมีความสุขแน่ๆเลยตอนนี้ นายเหนื่อยหรือเปล่าเดวิด โอเคไหม เธอบอกฉันว่าเธอมีความสุข แล้วก็จบลง หากฉันอยู่ข้างนอกด้วยตัวของฉันเอง อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยฉันก็ได้ แปลมั่วอีกแล้วนะ มันจะดีขึ้น ถ้าฉันยิ้มกับจุดจบนี้ เดวิด มาริออน ทำไมเธอถึง เชอร์เล่ ทำไมเธอถึงมาที่นี่ด้วย เฮ้ยเชอร์เล่ ใช่สตีฟ ฉันยังไม่ยกโทษให้เธอหรอกนะ ไปปลอบใจ อ๋อ รู้สึกว่าจะให้ เชอร์ รี่มาปลอบใจเดวิดนะฮะ อะแฮม เราไปกันก่อนเถอะ โอเค โอเค หยุดหยิกฉันได้แล้วนะ เดวิด ฉันได้ยินเกี่ยวกับแม่ของเธอแล้วนะ มันดีนะที่เธอมา เชอรี่ แม่ของฉันชอบเธอมากเลยนะ เดวิด เป็นเพราะอะไรวะไอ้วะฉันมันบ้าเอง ฉันมันงี่เง่าเองที่ไป ฉันมันบ้าเองที่ <laughs> ทิ้งเธอไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีฉันอาจจะต้องใจดีขึ้นบ้างละ นายจะไม่มีทางปล่อยฉันตกลงไป รีแพร์ โอ้โห ไปไม่ได้จริงๆนะฮะ ฉันขอโทษ บางทีอาจจะสายไปแต่ เดวิด มันจะดีขึ้นไหม ถ้าเรากลับมาเป็นแบบนั้นอีก เดวิด ฉันขอโทษ อย่าร้องเลย ไม่ฉันไม่ได้เศร้าซะหน่อยฉันแค่ ทุกครั้งที่ฉันฝัน ฉันฝันว่าฉันเสีย คนที่เป็นครอบครัวของฉัน แต่ฉันก็ดีใจนะที่เธอกลับมา โอเคเชอรี่ มันดีขึ้นละ ฉันสัญญาว่า ฉันขอสัญญากับเธอว่า David สัญญาว่าอะไรวะน่าจะเป็นประโยคเมื่อกี้ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ รู้ไหมว่าผมคิดอะไรอยู่ ผู้ชายThe Crooked Man คนนั้นเขามีร่างกายที่บูดๆเบี้ยวๆและเขาก็มีสิ่งที่มันบูดๆเบี้ยวๆ แต่ผมมั่นใจว่าเขามีความสุขที่จะอาศัยอยู่ในบ้านที่มันบูดๆเบี้ยวๆ Rest in peace Duke McCahan ฉันหวังว่าจะได้เจอนายอีกครั้งนะ ไปสู่สุคติล่ะ Good end Bye Bye Black Bird ลาก่อนนกน้อยสีดำนกดำดิ จบแล้วครับท่านผู้ชมครับ เย้จบแล้วนะฮะก็ขอบคุณนะที่ติดตามดูตั้งแต่ part ที่1จนถึง part ที่17ใช่หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามตั้งแต่ต้นมาถึงจนจบนะฮะถึงแม้ผมจะไปได้ห่วยแตกก็ตามนะฮะก็ ผมคิดว่าเกมนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็เนื้อเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของ เราในยุคปัจจุบันนะฮะถึงแม้ว่า แฟนไม่รัก การเรียนไม่ดีแม่ไม่รักก็ฆ่าตัวตายนะนี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะฮะดังนั้นก็จงมองหาสิ่งที่ดีกว่าการฆ่าตัวตายนะการฆ่าตัวตายนั้นไม่ใช่ทางแก้ที่ดีนะฮะดังนั้นก็จงมองหาสิ่งที่มันดีๆนะฮะก็ผมคงพูดได้แค่นี้ นะฮะก็ผมสอนใครไม่ค่อยเก่งหรอกโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะฮะถึงแม้ วิวมันจะน้อยก็ตามผมก็ทำนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะบาย
言葉に出さなくてもわかるよ。ずっと You're my best friend.